ยุงเยอะ เป่า ลุกจากตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ เอา ไปเร็ว เอามานอนข้างในไป มาเข้าไปนอนข้างในไป เข้านอนข้างในไปเร็ว ไปเข้านอนข้างในไป มุดเข้าไปมุดเข้าไป นั่นแหละถูกต้องเลย โอเค เดี๋ยวเข้าไปนอนข้างในนะครับ โอเคนะ มันก็จะได้ไม่มียุงกัดไงลูก เข้าไปนอนข้างในนะ <laughs> นี่ก็ ลูกมานอนนี้นะคุณโยมมานั่งเดิน เข้ามาข้างในแล้ว นะ เอาหัวออกมาทำไม <laughs> กัดตุ๊กตาเลยอย่างเงี้ย อ้าวจะนอนตรงนี้เหรอ แต่ว่าก็มีช่องอยู่คุณโยมเดี๋ยวก็เข้าไปข้างใน อ้วนเอ้ย นะเห็นมุ้งอยู่ยังไม่คุ้นคุณโยมยังไม่คุ้นชินกับมุ้งนะคุณโยมนะ ก็จึงได้มานอนอย่างนี้ เอา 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 นอนสบาย เดี๋ยว ยังไม่เข้านะคุณโยมนะ ยังไม่เข้าไปนอนนะโยมนะ นอนเล่นกอดตุ๊กตาอยู่ข้างนอกอยู่ มันก็จะมีรูเข้าไปอยู่คนเดียว รอ <laughs> ติดตามชมกันแล้วกันว่าลูกจะเข้าไปไหม ไปยังไง วันนี้ไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่คุณโยมหนึ่งก็คือ เราได้ เอาเนี่ย คุณโยมจำเนียน นะแบบไล่ยุง สมุนไพรไล่ยุง ก็ถือโอเคคุณโยมไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่ วันนี้ แต่ว่ารอดูว่าลูกจะเข้าไปข้างในหรือเปล่าแค่นั้นเอง เราจะได้ปิดมุ้งให้เนาะ วันนี้ เอาโอ้โห ว่าเสียงอะไร แล้วหนูมาเททำไมอ่ะมันไม่ใช่ของกินลูก มันคือที่ไล่ยุงลูก วางไว้ตรงนี้คุณโยมได้กลิ่น นะกินกระเทียมเฉยเลย ไอ้อ้วนเขาเอามาไล่ยุงลูก ของกินหนูก็เยอะแยะนะลูก โอ้โหกินกระเทียมเฉยเลยอ่ะ กระเทียมกับหอม คือเขาเอามาไล่ยุงลูกเข้าใจเขาว่าเอามาไล่ยุงไหม แล้วหนูก็มาเทแล้วมากินเงี้ยเนี่ยมาเทแล้วมากินเนี่ย โอ้ เออ ยังว่าเสียงอะไรดังกรอกแกรกกรอกแกรก อ้วนเอ้ย อย่าบอกนะจะมานั่งกินต่ออีกนี่ เอา ไป เฮ้อ อ้วนเอ้ย <laughs> เอ็งนี่กินไม่หยุดไม่หย่อนเลยเว้ย จับจับจับเลยนะ เอา ไป พ่อส่องไฟให้ เอา ไป กระเทียม อ้วนเอ้ย ยังไม่ยอมนอนในบ้านนะอยู่ เดิน อยากจะเข้าไปนอนแล้ว แต่มุ้งมันตกลงมา มุ้งตกลงมาก็เลยทำให้ลูกเนี่ยเข้าบ้านไม่ได้ <laughs> นะ ไม่เข้านอนอีกเหรอ หืม มานอนอะไรตรงนี้อ่ะ หืม กัดนะลูก ไป เข้ามานอนในบ้านไป เร็ว นอนในบ้านไหม หืม <laughs> อ้วนเอ้ย ไปนอนลูก อ้วนเอ้ย นอนบ้านดีๆ ไป เดี๋ยว จ๋อไม่ชอบพัดลม ยกพัดลมเป่า หนีไปตรงนู้นไง บังต้นไม้ ยกตรงนี้ ให้ลูกนะ แล้วก็เดี๋ยวลูกจะได้เข้าบ้าน ลูกไม่เข้าบ้าน ไม่นอนอ่ะ เราก็นึกว่าไปไหน มึงยังมานั่งกินต่ออีก ไอ้อ้วน เออ เอ็งนี่เว้ย โอ้โห มานั่งกินต่อเฉยเลย เออ เรานึกว่าเข้าบ้านแล้ว อุตส่าห์เปิดไล่ลงฝั่งนู้น โอ้ เยี่ยวดู ไป เยี่ยวเสร็จแล้วขึ้นไปนอนเลยนะ พ่อทำบ้านไว้ให้เนี่ย หนูไม่นอนพ่อก็ไม่นอนนะ ไป เข้าไป เข้าไปข้างใน เนี่ย มึงจะมานั่งข้างหน้าบ้านทำไม เออ พัดลมไล่ เขาจะไม่ค่อยชอบพัดลมเท่าไหร่ เข้าไปข้างใน เร็ว ไปในบ้าน พ่อจะได้ไปนอนแล้ว จะไปกินทำไมมันดึกขนาดนี้แล้ว โอ้ ดูดิ นี่เทกินหมดเลยเนี่ย โอ้ เอาไม่เข้าอีก เดินวนไป เออ เอา โอ้ย อ้วนเอ้ย ไปนอนได้แล้วลูก หนูไม่ไปนอนเดี๋ยวจะให้แม่จิบมาอุ้มเลยนะ เออ ให้อุ้มไปปล่อยเลย ไปปล่อยวัดน่ะ ตัดหางปล่อยวัดเลยอ่ะ ไม่นอนไม่ยอมนอนเนี่ย ไม่ต้องมาก้มหน้าสำนึกผิดหรอก ไป ไปนอนได้แล้ว ดูสิ มึนน่ะ มึน เนี่ย เหมือนโยมพี่ตุ๊กอีกแล้ว จ๋อ ไปนอนในบ้านนะลูก ไป <laughs> โอ้ ไปอยู่ทำไมอย่างนั้นอ่ะ ฮะ ไปอยู่อย่างนั้น ไอ้อ้วน กูให้เข้าตรงนี้ กูไม่ได้เข้าตรงนี้ โอ้ ไอ้นี่เว้ย มันก็แปลกๆเว้ย เออ ลงจะนอนตรงนั้นเหรอ ฮะ เออ ตรงนั้นก็ได้ลูกเนี่ย ยุงก็ไม่เข้า ยุงไม่กัดแน่นอน อ่ะ โอเค คืนนี้ยังไม่นอนตรงนี้คนเดียว แต่ว่านอนตรงนี้ นี่เอามุ้งมุด แล้วเอาหัวเข้าไปในมุ้ง แต่ไม่เข้าตรงนี้คนเดียว <laughs> กลัวอะไรไม่รู้นะ สับเอา มีผ้าห่ม มีอะไรทุกอย่าง หมอน ตุ๊กตา <sighs> กูละเหนื่อยกับเองเลย อ้วนเอ้ย โอเค เอา เราจะไปกัดหางตัวเองทำไมอ่ะ คันเหรอลูก ยุงกัดเหรอ ไป ไปนอนในบ้านไป ในบ้านมี กลางนี้ไม่กล้าเข้าไปนอนในบ้านเฉยเลย เออ เอา มานี่แก โอ้ เหนื่อยกับเองจังเว้ย เออ เอา มานอนหลับนอนแล้วคืนนี้ เอา นี่ยกพัดลมมาตรงเนี้ย ไป นอนในบ้านน่ะ เอา ดูที่หมดคืนนี้จะเอาลูกนอนในบ้านได้ไหม เอา ดูสิ เอา ดูมันสิ เปิดใส่หน้ามัน มันก็หันตูดให้ เออ ต้องหันพัดลมใส่มันอะ เฮ้ย ไอ้นี่เว้ย ไปเลย ไปนอนในบ้านนู่น เร็วๆ ไปนอนแล้ว คุยไม่รู้เรื่องไง นอนในบ้านนู่น เอาไป นี่ นี่มานั่งอีก มันน่าโดนไปเดียวจังเว้ย อ้วนเลย โอ้ย ง่วงจะนอนแล้ว ไอ้ห่วงก็ห่วง ง่วงก็ง่วง ไม่ยอมเข้าอีก โอเค ตกลงคืนนี้อาตมาภาพนอนได้แล้วคุณโยม ลูกยอมเข้าไปนอนในบ้านแล้วนะ ก็จะเข้าไปนอนได้ เดี๋ยวจะปิดมุ้งแล้วก็ไม่ให้ยุงกัดลูกนะโยมเนาะ ไม่มีใครรู้ว่าเรารักลูกแค่ไหน แต่อยากให้บอกรู้ว่า แต่อยากให้ญาติโยมรู้ แต่อยากให้ญาติโยมรู้ว่า เลี้ยงเขาอะ ดูแลเขา รักเขาคนเดียว โยมเป็นเหมือนอาตมาไหม เลี้ยงอะไรมันก็ผูกพันคุณโยม พระก็พระเถอะ มันปล่อยไม่ได้หรอก พูดจริงแต่อย่างนี้อะ มันน่ารักคุณโยม อ่ะ โอเค ตอนนี้ลูกนอนในบ้านแล้วนะโยมนะ เดี๋ยวจะเอามุ้งลงแล้วก็ไม่ให้ยุงกัดลูก แล้วพรุ่งนี้เช้าตี 3 เรามาดูกันว่ายุงกัดลูกไหม โอเค หลับฝันดีครับจ๋อ รักจ๋อนะครับ FC ก็รักจ๋อทุกคน ฝันดีครับ เอามุ้งลงแล้วคุณโยม แล้วก็ยุงเข้าไปกัดลูกไม่ได้แล้ว โอเค วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จของเจ้าอาวาส เลี้ยงเขาก็รักเราเขาคุณโยมเนาะ <laughs> จริงๆคุณโยมนะ โยมไม่เป็นอาตมาภาพ โยมไม่รู้หรอก อาตมาภาพอยู่กับเขามานาน มันแบบ อาตมาภาพไม่มีครอบครัว ไม่มีลูกมีเต้า ก็เขาก็เหมือนลูกคนหนึ่งอะ ครบสุขก็เหมือนกัน ตอนนี้นอนแล้วนะโยมนะ โอเค คืนนี้หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ พรุ่งนี้เช้าพ่อจะไปหานะ พ่อจะตื่นประมาณตี 3 เพราะฉะนั้นพ่อจะเข้ามาหาตอนเช้า อ่ะ แล้วติดตามนะคุณโยมนะ ใครเห็นคลิปนี้ขอให้หลับฝันดี มีเงินมีทองใช้นะ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกคนทุกท่านนะ เจริญพร สาธุ